เราหายหายเหงาไม่เป็นซึมเศร้า
อืม ครับ
ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เอาไปใช้งานได้คุณกำภู
อะไรอ่ะ
ช้าง
นวดได้ไหม
ไม่โอ้โหนวดนี่ไส้ทะลักแน่นอนเลยนะคะเขาทำได้มากกว่านวดเขาทำอะไรไปที่จังหวัดพัทลุงนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหิน
อ้าว อืม
ที่มันไหลมาปิดทางน้ำนะคะ
อืม
ทางจังหวัดพัทลุงค่ะหมู่บ้านคลองหรั่งนะคะเขาก็เลย
อ๋อที่น้ำ
นำช้างมา
ที่น้ำน้ำป่าหลากใช่ไหม
ถูกต้องนะคะพื้นที่คลองทรายขาวอำเภอกงหรานี่แหละค่ะ
ที่เอ่อตอนนั้นที่มีอะไรนะเรื่องพี่เอกชัยแกไปแถวแถวนี้ป่ะเนี่ย ย่านนี้หรือเปล่า
ก็ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณสามกิโลเมตรนะคะก็เป็นสายน้ำเทือกเขาเดียวกันนั่นแหละเทือกเขาบรรทัด
อืม อืม
อ่าก็เกิดน้ำหลากมาแล้วทีนี้มันก็เอาก้อนหินมาด้วยทีนี้ก้อนหินเนี่ยจริงๆถ้าไม่เอาออกเลยนะคะจะมีปัญหาเรื่องของทางน้ำที่มันไม่เปิดพอไม่เปิดน้ำก็ไหลได้ช้า ก็เลยต้องเคลื่อนย้ายก้อนหิน และที่สำคัญคือถ้าไม่เอาออกเนี่ยน้ำมันเปลี่ยนทิศไปทางอื่นด้วยนะคะ
โอ้ครับ
ทำให้การเกษตรแถวนั้นเนี่ยจะไม่มีน้ำใช้ระบบน้ำก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาช้างนี่แหละค่ะมาลากก้อนหินขนาดใหญ่ที่ขวางลำน้ำออกค่ะ
โอ้โห อันนี้งานหนักนะ
แต่ท่านทำได้นะคะดูนะคะโอ้โห
โอ้งานหนัก
โอ้โหโอ้โหโอ้ดันดันดัน
ให้โอ้ให้เขาดันแบบนี้เลยเหรอ
นี่นี่นี่คือคนยกไม่ได้อ่ะ สามารถเคลื่อนย้ายหิน
ครับ
นะคะก็สุดท้ายก็สำเร็จนะคะ
โอ้เหลือเชื่อนะ
คือถ้าจะรอเครื่องจักรใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยก็ลำบากอืมก็เลยใช้แรงช้างนี่แหละ
เข้ายากอะสิ โอ้ยมันหนักนะ
อืม
เนี่ยแต่ละก้อนแต่ละก้อนเนาะ ไหลลงมาจากเขาเนี่ยนะ
แล้วมาได้ยังไงเนาะพอไหลลงมาจากเขาเนี่ย
น้ำแสดงว่าแรงน้ำอ่ะ
น้ำคงสูง
น้ำมันแรงมาก
อืม
น้ำมันแรงไอ้ที่บอกว่า
อืม
เวลาน้ำป่าหลากเนี่ยนะครับไหลลงจากเขาเนี่ยมันแรงขนาดไหนครับ
อืม อืม
ก้อนหินก้อนใหญ่ๆมันยังเอาลงมาได้เลย
ใช่โอ้ดูคือดึงโอ้โห
อืม
หนักนะ
หนักมากเลยโอ้โหนี่งานหนักจริงๆนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อืมงานพวกเราดูเบาไปเลยนะ เนาะ
<laughs> ใครที่ท้อๆว่างานหนักงานหนักนะ
งานพวกเราเออใช่งานพวกเราดูเบาไปเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นถ่ายกล้องนะเป็นพิธีกรนะเป็น rewriter นะเป็นบกเป็นโปรดิวเซอร์
นะ อ่าอ่า เออดูเบาไปเลย อ่า ค่ะดูเบาไปเลย
เจองานนี้พวกเราเบาไปเลย